สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทานร้านอาหารแบบ fine dining ที่ร้านแก่นกันนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยจะอยู่ฝั่งกังสดาลซอยข้างๆพิซซ่าคอมพานีเลย ร้านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามี story เยอะมาก อาหารแต่ละอย่างก็เกิดมาจากความคิดสร้างสรรค์ของเชฟทั้งสองคนเลยที่ create เมนูมาได้เจ๋งสุดๆ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือสลัดเต้าหู้งาดำและนมอัลมอนด์กินแล้วรู้สึกสุขภาพดีขึ้นมาเลย ต่อไปก็คือคอกเก็ตปูไส้ไหล ตัวนี้เนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในละมุนลิ้นมาก ต่อไปก็จะเป็นห่อหมกปลาที่นำเอาวิธีแบบฝรั่งเศสมาใช้แปลกใหม่มาก แต่รสชาติอีสานมากนะ แซ่บ ตัว fine dining ก็มีอีกหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมัสมั่นขาแกะ ก้อยปลาส้มที่มีลูกเล่นให้เคาะก่อนทาน แกงส้มปลาอินทรีแกงเขียวหวานไก่ อกเป็ดอบซอสสาโท และสุดท้ายแกงเลียงมิโซะกุ้งซาวผัก ตัวเนี้ยสดคล่องคอมากท้ายเราก็มาปิดท้ายด้วยของหวานสูตรเด็ดของทางร้านค่ะ ซึ่งก็คือไอติมสับปะรด ไอติมอะโวคาโด และไอติมกะละ